วันนี้เราอยู่กันที่ SuksanVilla เฟสสามสนนราคาอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดห้า ล้านบาท
Okay, let's go.
ทั้งหมดเนี่ยมี สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำขนาดอยู่ที่ สามร้อยสิบเก้า ตารางเมตร มาชมกันที่ Master Bedroom ห้องแรกเลยครับ ผมขอนำเสนอว่า Master Bedroom ของเราเนี่ยก็จะเป็น Pool Access เปิดประตูสองข้างเนี่ยเราก็จะเห็นสระว่ายน้ำได้เลย สามารถตื่นปุ๊บเราวิ่งกระโดดลงไปที่สระว่ายน้ำได้เลย ขนาดที่นอนเนี่ยก็จะเป็นที่นอนขนาด หก ฟุต ส่วนเพดานเนี่ยก็จะเป็นเพดานจั่วพีระมิดนะครับ แล้วก็มีพัดลมอยู่ตรงกลาง ก็คือสำหรับคนที่อยากจะรับลมรับแอร์ก็คือเต็มที่ปิดแอร์แล้วคุณสามารถเปิดพัดลมรับอากาศริมสระว่ายน้ำได้เลย ผมขอนำเสนออีกอย่างหนึ่งก็คือห้องน้ำใหญ่มาก ห้องน้ำของวิลล่าหลังนี้ก็คือมีขนาดที่ใหญ่ แล้วก็อ้อขอบอกอย่างนะครับว่าเฟอร์นิเจอร์ในบ้านหลังนี้เนี่ยทุกชิ้นก็จะเป็น made in Italy หมดเลยนะครับ ก็จะมีเป็นอ่างอาบน้ำตรงนี้ สามารถหันไปเห็นวิวสวนด้านข้างของวิลล่าได้ แล้วก็จะมีซิงค์ก็คือเหมาะสำหรับอยู่สองคนจะแยกเป็นของคุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายได้เลยเป็นซิงค์ล้างหน้าส่วนตัวของแต่ละคนนะครับใน Master Bedroom นี้ ส่วนโซนอาบน้ำตรงนี้ก็จะกว้างขวางมาก สามารถอาบน้ำพร้อมกันสองคนได้เลย ไปดูห้องถัดไปกันเลยครับ จากที่เห็นทางเดินตรงนี้นี่ถือว่าใหญ่แล้ว ผมจะมีความลับซ่อนอยู่ครับ นี่เราก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าตรงนี้ ยิ่งใหญ่เข้าไปอีกพอเปิดแล้วทำให้รู้สึกว่าใหญ่มาก สามารถหยิบเสื้อผ้าแต่งตัวโถงทางเดินตรงนี้ให้ความใหญ่มันรู้สึกเป็นห้องแต่งตัวห้องหนึ่งได้เลย ไปดูห้องถัดไปกันเลยครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่สองของเรา ห้องนอนที่สองเนี่ยอยากจะบอกว่าวิลล่าหลังนี้เนี่ยสามในเนื้อที่ สามร้อยยี่สิบ ตารางเมตรเนี่ยใหญ่มาก ทุกห้องนอนก็คือใหญ่หมดอย่างที่เห็นครับจะมีโต๊ะทำงานหนึ่งตัว ตรงนี้กับทีวีที่นอนก็จะเป็น หก ฟุต ตู้เสื้อผ้าคือใหญ่ ทุกห้องนอนในวิลล่าหลังนี้ก็คือ เรียกได้ว่าเป็น master bedroom ของวิลล่าขนาดเล็กได้เลย แล้วก็ไม่ต้องห่วงครับสูงขนาดนี้เรามีนวัตกรรมครับผมสำหรับอาจจะเป็นห้องนอนสำหรับของคุณลูกๆ ก็จะสามารถหยิบผ้าจากตรงนี้ได้เลย แล้วเราก็ดันกลับไปอย่างนี้อ่าอันนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำแล้วก็เป็นห้องน้ำแขก เพราะว่าจะติดกับ living room ด้านข้าง คือมีแขกเพื่อนบ้านเข้ามาก็สามารถใช้ห้องน้ำตรงนี้ได้ ก็จะมีเนี่ยแต่ในห้องอาบห้องน้ำแขกก็จะมีโซนอาบน้ำก็คุณก็สามารถอาบน้ำตรงนี้ได้นะครับผมและนี่ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องนึงนะครับ อย่างที่บอกว่าไซส์ที่นอนเนี่ยก็จะเป็น หก ฟุตหมดเลย ห้องนอนก็ถือว่ายังใหญ่มากอยู่ดี พื้นที่ใช้สอยคือเยอะมาก มีทีวีข้างในนะครับผม แล้วก็นี่ครับตู้เสื้อผ้าก็จะไม่ได้เป็นตู้ไซส์เล็กก็คือไซส์ใหญ่มาก สามารถชมได้เลย มีทั้งความสูงแล้วก็ความใหญ่ ขนาดมีตู้เสื้อผ้าใหญ่ขนาดนี้ยังไม่รู้สึกว่าห้องมันเล็กเลยนะครับ รู้สึกว่าห้องก็ยังใหญ่มาก โอเค และนี่ก็จะเป็นห้องนอนที่หนึ่งนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ทั้งหมดเนี่ยห้องนี้ก็จะแต่งสไตล์ที่จะไม่เหมือนห้องอื่นก็จะเน้นสีโทนเข้มหน่อย โทนมืดๆทึบๆ ก็ฝั่งข้างหน้าจะเป็นสระว่ายน้ำนี่จะมีโต๊ะทำงานแล้วก็บวกกับเตียง king size ขนาด หก ฟุตพอดี ฝั่งนี้ก็ไปดูห้องแต่งตัวก่อน ห้องแต่งตัวก็จะอยู่ตรงนี้ สามารถแต่งตัวได้กว้างขวางนี่ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนเครื่องซักผ้ากับเครื่องอบนะครับ ก็แม่บ้านก็จะมาทำงานในนี้ ส่วนของส่วนทำความสะอาดห้องอาบน้ำก็จะแบ่งโซนแห้งโซนเปียกเรียบร้อยนะครับ ผมยินดีนำเสนอกับนี่ ยังไม่ได้โดนเลยนะ เขาติดละถือว่าไฮเทคมาก นวัตกรรมของบ้านหลังนี้คือ ยิ่งกว่า smart home ตรงนี้ก็จะเป็นโซน outdoor นะครับที่เห็นสระว่ายน้ำอ้าวผมลืมบอกไปอย่างหนึงก็คือหน้าบ้านเนี่ยสามารถจอดรถได้ สอง คันนะครับ แล้วก็พอเดินเข้ามาเราก็จะเจอกับสระว่ายน้ำฝั่งนี้ แล้วก็จะมีนี่จะเป็นโซน outdoor บวกกับมีโต๊ะเก้าอี้ตรงนั้นไว้สำหรับดินเนอร์ข้างนอกบ้านได้นะครับสระว่ายน้ำของเราเนี่ยจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ สิบ เมตรนะครับ แต่ว่าความลึกก็จะอยู่ที่ประมาณ สอง เมตร ก็มีถั่วผมไปนิดนึงครับผม แล้วก็สามารถเดินไปข้างบ้านได้นะ ส่วนเดินมาข้างบ้านเนี่ยเราก็สามารถเดินไปถึงรอบบ้านได้เลย ก็คือมีสวนรอบบ้านเป็นวงกลมอย่างนี้นะครับผม แล้วก็เดินไปที่ master bedroom อีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะมาดูเฟอร์นิเจอร์ภายในห้องรับแขกผมอยากให้หันไปดูวิวด้านข้างก่อน วิวด้านข้างนี่เป็นวิวสระน้ำไม่ว่าคุณจะยืนอยู่ในโซนไหนของบ้านเนี่ยคุณก็จะเห็นสระว่ายน้ำหมดเลย ถือว่าเป็นวิวที่ผ่อนคลายมากหันไปทางไหนคุณก็จะเจอแต่น้ำนะครับ โอเค งั้นก็กลับมากันที่ อันนี้จะเป็นโซนห้องครัว ครัวเนี่ยก็จะเป็นบาร์เคาน์เตอร์ใหญ่ ๆ อย่างนี้เลย สามารถทำอาหารได้แบบเต็มที่ full size พร้อมสำหรับอาหารที่รับแขกได้ประมาณ สิบ คนขึ้นไปนี่คือสบายมาก เราก็จะมีนี่ครับ ผมขอ present เลย ใหญ่มาก ส่วนสูงของผมนี่คือ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อันนี้น่าจะสูงประมาณ ร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็จะมีโซนล้างจาน ก็จะมีตู้พรีเมียมมาก อย่างที่บอกไปว่าเป็นเฟอร์นำเข้าจากอิตาลีนะครับ แล้วก็มีเตาอบนะครับ เตาอบก็จะมีเตาอบของฮาเฟเล่สองตัว เหมาะสำหรับเป็น อันนี้ก็ให้เข้าใจว่าเป็นครัวสไตล์ western มีทั้งเตาอบ เตาไฟฟ้า บาร์ตรงนี้สามารถ drink สังสรรค์แล้วก็ move ไปทางนี้ได้ ส่วน move มาฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวสำหรับ หก คนนะครับผม เพราะว่าวิลล่าหลังนี้ สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำเนื้อที่ สามร้อย ตารางเมตรหัวใหญ่พอสมควร นี่จะเป็นโซนรับแขก สามารถ นั่งได้ทั้งครอบครัวบวกกับแขกอีก มีความเป็นเพดานโปร่งสูงมาก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกหมดเลย เราก็จะเห็นวิวสระฝั่งนู้นถือว่าสบายมากครับให้ความผ่อนคลายหันมาฝั่งนี้ก็จะเห็นเป็นทีวี ด้านหลังก็จะเป็นสวน คือผมพูดตรงๆว่าวิลล่าหลังนี้เนี่ยสุดยอดมาก มันไม่รู้จะพูดว่าไง มีทั้งต้นไม้ การเลือก mood and tone แล้วก็สีของเฟอร์นิเจอร์ การจับคู่โอเคมากๆ คือผ่านการคิดมามาแบบถี่ถ้วนแล้วนะครับสำหรับคนที่สนใจวิลล่าหลังนี้เนี่ยผมขอย้ำคำเดิมว่าราคาอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดห้า ล้านบาท กับพื้นที่ สามร้อย ตารางเมตร คือถือว่าคุ้มมากเหมาะแก่การลงทุนแล้วก็การอยู่อาศัยนะครับ แล้วก็ สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ อย่าลืมนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้ที่ PrimeGlobalAsset แต่วันนี้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย